คนที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ ห้าเหรียญค่ะ ใบที่สองค่ะ ไพ่จักรพรรดินะคะ The Empress ค่ะ ใบที่สามค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ ใบที่สี่ค่ะ ห้าไม้เท้าค่ะ ใบที่ห้าค่ะ หกเหรียญค่ะ คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ในเดือนธันวาคมปี ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ของคุณนั้น สิ่งที่จะเจอเจอคือรายจ่ายค่ะ คุณจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นรายจ่ายที่ไม่ได้แผนมาล่วงหน้าค่ะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมีในเรื่องของซ่อมบ้านนะคะ หรือรถเสียนะคะ ถ้าคุณมีรถนะคะ อาจจะมีอุปกรณ์บางตัวหลุดหรือจะต้องไปซ่อมโดยด่วนนะคะ ทำให้เกิดรายจ่ายขึ้นมาในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ อย่างที่ไม่ได้แผนค่ะ แต่ในเรื่องของการงานของคุณนั้น คุณจะสามารถที่จะทำมันได้และประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะนะคะการงานของคุณนั้นยังเป็นการงานที่ดีค่ะ สร้างรายได้ให้คุณนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีเงินเข้ามานะคะ และในเดือนธันวาคมของคุณนั้น คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ มีโอกาสจะเสี่ยงโชคได้นะคะ แต่เป็นโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าลงเยอะนะคะ ในเดือนธันวาคมของคุณนะคะ คุณจะมีปัญหาในการทำงานนะคะ อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานที่มีอุปสรรคก็ได้นะคะ บางทีนะคะ บาง เอ่อ คุณอาจจะมีการทำงานกับหลายๆคนนะคะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ เลยอาจจะมีปากเสียงกัน หรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นคนที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้เช่นกันค่ะ เพราะอาจจะมีงานที่จะทำให้คุณเนี่ยต้องมีปัญหากันนะคะ อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็อาจจะมีปากเสียงกันได้นะคะ แต่ คุณมีการเงินที่ดีอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะว่า คุณอาจจะมีในเรื่องของโชคของการเสี่ยงดวงนะคะเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการเงินที่ดีค่ะ คุณจะมีรายได้เข้ามาในช่วง เดือนธันวาคมนี้นะคะ แม้ว่าจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้แผนไว้นะคะก็ขอให้คนที่เกิดราศีสิงห์ทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ